สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการย้ายฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดาไป เอส เอส ดี แบบไม่ต้องติดตั้ง MacOS ใหม่นะครับ ก็คือทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมเหมือนกับอยู่ในฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมเลยครับ แค่เปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเป็น เอส เอส ดี จะทำให้เครื่องเราบูตเร็วขึ้นนะครับเวอร์ชันที่ใช้ของผมก็คือเป็น MacOS เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เป็น Big Sur Big Sur สิบเอ็ดจุดสองจุดสาม นะครับ ไปดูที่ไปดู storage ของผม ตอนนี้ก็คือฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับหนึ่งเทราไบต์แล้วก็จะย้ายมาที่ฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบกิกนะครับ มาตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลยนะครับเริ่มจากต่อฮาร์ดดิสก์ลูกที่สองเข้าไปก็คือ เอส เอส ดี ของเราให้ทำการ format นะครับ ไปที่ Disk Utility format hard disk ของเราให้เป็นตามนี้นะครับ ผมไม่ได้ตั้งชื่ออะไรนะครับ ก็คือปล่อยชื่อตามนี้ไปเลย จากนั้นเสร็จแล้วให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Carbon Copy นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรี แต่ใช้ได้ สามสิบ วันนะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดตัวฟรีมาเลย เสร็จแล้วให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาที่ดาวน์โหลดเสร็จ Open นะครับ มันบอกว่าให้ย้ายไปที่แอปพลิเคชันของเรา เราก็คลิกที่ move to application folder เลยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งเลือกเป็น Trial นะครับ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ซอสก็คือฮาร์ดดิสก์ลูกที่เราจะโคลนก็คือฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ที่เราจะโคลนก็คือฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับ ลูกนี้ที่เป็นหนึ่งเทราไบต์ก็คือฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ให้เลือกเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก็คือผมตั้งชื่อว่า MacOS เอช ดี นะครับ ตัวนี้ ให้เราเลือกเป็น MacOS เอช ดี แล้วก็เราจะโคลนตัวนี้ไปที่ ตัวนี้ก็คือ เอส เอส ดี ของเรา แล้วก็คลิก ตรงนี้ให้เราตอบ allow ซี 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 นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลบอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็คลิกไปเลย จากนั้นในอันที่สามนี้ไม่ต้องไม่ต้องเลือกอะไรก็ได้นะครับ เราก็เลือกคลิกที่โคลนเลย จากนั้นก็รอจนกว่าโปรแกรมจะโหลดตรงนี้ install ไฟล์ทุกอย่างเสร็จ ก็ประมาณน่าจะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ โอเคครับ ถ้าขึ้นลักษณะแบบนี้แสดงว่า copy ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาสังเกตที่ตรงนี้ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือไม่มี error อะไรนะครับ จากนั้นให้เราปิดโปรแกรมไปเลยครับ แล้วก็ต่อไปเราจะมาสร้างไฟล์ไฟล์ boot bootloader ก็คือเราต้อง copy ไฟล์ bootloader จาก ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่ามาใส่ฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่ด้วยนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม OpenCore ขึ้นมา จากนั้นให้เราคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็น Mount Partition Partition ของ ฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าก็คือตัวนี้นะครับ W ดับเบิลยู ดี ซี ใส่รหัสผ่าน ก็คือตรงนี้นะครับ เราต้อง Copy เอาโฟลเดอร์ตัวนี้ไปใส่ในฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ ก็ต้องเปิดไฟล์ อี เอฟ ไอ ออกมาเหมือนกันนะครับ ลากมาใส่เลยนะครับ จากนั้นให้เราทำการเอาฮาร์ดดิสก์ลูกลูกใหม่ไปต่อเข้ากับเมนบอร์ดนะครับ ส่วนลูกเก่าเราก็ถอดออกได้เลย หรือจะทำเป็นไดรฟ์ backup ก็ได้นะครับ แต่ของผมเดี๋ยวจะถอดออกให้ดูนะครับว่าเรา Copy สำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ Storage สังเกตว่า Storage มีการเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดแล้วก็เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ดู เดี๋ยวกลับมาดูนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า ตอนนี้ก็คือเปิดเครื่องขึ้นมาได้ปกตินะครับ เนี่ยครับ ข้อมูลการโอนย้ายมาก็คือย้ายจากตัวนี้นะครับ กลับมาที่ไปย้ายมาที่ เอส เอส ดี ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี โอเค จะได้ดูแล้วไม่งงนะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือน เหมือนอ่าฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมเลยนะครับ